อันนี้ตื่นมา อันนี้ตื่นแล้ว แต่เมื่อคืนก็นอนดึกอยู่ประมาณตี 2ตี 3 โอเค ติดตามกลับด้วยได้ไหมคะ เอ้ยใครยังไม่ได้ติดตามฝากติดตามหน่อยนะคะดิกิ dance I can dance if you give me some sticker. ติดตามกลับได้ไหมคะ ได้ไหมได้ค่ะ ยอซาน hello hello ยอซานอ่านชื่อถูกไม่ถูกไม่รู้นะเนี่ย รักคุณไฟเฟอร์ love you too นะ หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันอะ มาก้มใกล้ๆหน่อยคนสวย เล่นวงล้อได้นะ อยู่จังหวัดอะไรค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ยอซันยอซัน มีของตกครับเข้ามาใกล้ๆ พี่ต่อสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน งามแท้คนสวยขอบคุณครับ ฝากติดตามหน่อยนะคะฝากติดตามหน่อยนะคะ Hello Hello โอ้ยบางคน ต่างชาติแต่ว่าหนูอ่านชื่อยุทธไม่ได้ค่ะ มัน บางอันก็อ่านยากทำอะไรอยู่ครับอยู่เฉยๆค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ อยากจับไถนาให้หลังติดฝา มันเป็นยังไง แลกรูปใหม่ครับ ขอบคุณนะคะสำหรับพี่ออโต้สำหรับคาถาหนึ่งคาถาครับ น่ารักแบบนี้ทุ่มให้สุดตัวเลยจริงหรือเปล่าพี่ไซอิ๋ว จริงหรือเปล่า แลกรูปใหม่ครับ ดูเป็นแล้วแต่กรณีครับ พี่ออโต้สวยขอบคุณมากครับ ใส่ชุดนอนเหรอพี่วิทย์ใช่ค่ะ ชุดนอน ชุดนอนเลย นอนจริงจัง สั่นมากจัง ดูอ่านคอมเมนต์ไม่ทันครับ ดีจ้าคนที่ไหนครับ คนเหนือค่ะ คนเชียงใหม่ค่ะ คนเชียงใหม่เจ้า ถ้าน่ารักจริงๆ ขอบคุณครับ ใส่กางเกงป้าใส่ค่ะ ใส่อยู่แล้ว ใส่อยู่แล้ว น่ารักแท้ขอบคุณค่ะพี่แกงเขียวหวาน รอบหน้ามาแบบคอสเพย์ดีไหม รอบหน้ามาแบบคอสเพย์ดีไหม ใส่อิ่วไปชมพูทวีปคนลำพูนครับอ้าวคนลำพูนเหรอ อันนี้ก็คนลำพูนอยู่นะลำพูนเชียงใหม่ เดี๋ยวก็อยู่ลำพูนเดี๋ยวก็อยู่เชียงใหม่อ่ะ พี่ภูมิสวัสดีค่ะ ดีนะดีนะพี่กีตาร์ดีนะดีนะ ชุดนอนตัดมาป้าไม่ตัดครับซื้อ มีชุดวันเกิดใหม่ครับชุดวันเกิดไม่มีอ่ะดีครับ ขาวสวยน่ารักจังขอบคุณค่ะพี่ภูมา รอบหน้ามาแบบ คอสเพย์ดีไหม แต่ตอนนี้มีชุดพยาบาลนะ พร้อมฉีดยา แต่ว่า มันเป็นแบบแค่นี้สองส่วนเขาแอปเขาไม่ได้ใส่ ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์จะดีกว่าเยอะ เอฟเฟกต์อะไร กินอะไรเข้าไปถึงขาแท้ น่ารักมากๆครับขอบคุณค่ะพี่วิทย์ไฟเฟอร์ขอบคุณครับ กินผงซักฟอกค่ะพี่วิทย์ ใหญ่ดีใหญ่ดีอะไรใหญ่อ่ะ ขาใหญ่ใช่ไหม เอฟเฟกต์ที่หนูกดไง กดเป็นครั้งกดเป็นครั้งน่ารักขอบคุณค่ะ ได้ยินเพลงไหมได้ยินเพลงไหมพี่อีขอบคุณค่ะ พี่อีขอบคุณค่ะ ขาใหญ่จังแรงมาก ปิดเลย กินข้าวหรือยังอ่ะชุดนอนยังไม่ได้กินเลยครับเลือกชุดเลย เดี๋ยวจะสั่งชุดพยาบาลมา หรือจะเป็นแม่บ้านนี้ พี่คาถา20คาถา หมุนให้แล้วนะจะหมุนให้เลยนะ Love our office thank you อยากโชว์7 นิ้วครึ่งใหญ่59ผลคือหนีบ3ครั้งหนีบ3ครั้ง1 2 3เรียบร้อย ทุกคนอยากฟังเพลงอ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่บีพี่บีขอบคุณค่ะ พี่บีขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลยส่งจุ๊บหน่อย ขอบคุณค่ะที่รัก
ก็ฟ้า นั้นมีเพียงแสง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะชื่อข้าวหรือเปล่า Wanna go private Where เย่เย่ภาคีนายภาคีนายเย่เย่ จะแตก อะไรจะแตกอะหวัดดีหวัดดีหวัดดีค่ะ พี่ภาคีนายเคยโดนแฟนอะไรนะ เคยโดนแฟนลูบขาขาวยัง เป็นยังไงอะ
ขอให้เธอจำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไหร่
หวัดดีที่รักหวัดดีค่ะที่รัก ขอเพลงได้นะ ไม่รู้จะเอาเพลงอะไร Do you dance? Yes, I can dance, but you can send me some sticker. คุณช่างน่ารักเหลือเกิน ไอ้มันเป็นแบบ ของต่างชาตินะเขาแปลไทยหรือเปล่าพี่น่ารัก เวลาเข้าหัวใจจะวายพี่น่ารักขอบคุณครับ เอาเพลงอะไรดีแป๊บนึง เปลี่ยนเพลงแป๊บนึง อะไรลูกกล้วยก็มา ลูกกล้วยก็มา สวยน่ารักขอบคุณค่ะใส่กางเกงสั้นป้าใส่ค่ะ เอ้ยไม่ได้ใส่ ใส่แต่กางเกงข้างใน กางเกงใน กางเกงสั้นไม่ได้ใส่ ก็ใส่เหมือนชุดนอนใส่เหมือนตอนนอนอ่ะ
ทำไมอยู่ๆต้องขาดเธอ
Hello beautiful hello.